สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้สาวรักพาแซ่บมาพามากินก๋วยเตี๋ยวบ้านซปอบ้านสัปเหร่อเขาได้นำกินหมูเหลือมาจากศรีสะเกษงานหมั้นเด้อจ้าต้มก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ว่าหมูอันนี้มันแบบขวดปอดมันเหรอ
ใช่
บ่ทันได้กินบ่ได้ใส่
เออบ่ทันได้ใส่ตัวนี้
เย้มือนี่เป็นเย้ยังบ่พออีกอยู่เฮอใส่ปานใดก็ยังบ่ใส่
งุ่มงุ่มงุ่มแมงวันหลาย
งุ้มหมู
งุ่ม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 
นั่นกากหมู
นี่กากหมู
ไปเจียวเอง
ไหน
นี่เด้
นั่น
โอ้ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ได้เมียมานี่ฮู้ความเราหลายเลยฮู้เฮ็ดกินเฮ็ดยากเตรียมไว้นะเตรียมไว้สำหรับอนาคตเฮ็ดหยังกินมาเนี่ยเอา
ฮะ
เฮ็ดหยังกินอนาคตนี่
เห็นนะ
ได้เมียเอา
ก็เป็นสัปเหร่อนี่ดิ
เอาสิค้าขายบ่คือเฮ็ดหยัง
โอ้ยจะไปอะไรมันหนีแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก่อนอะไรมันหนีแล้ว
คุ้มมาละหมดค่าดอง
เอาตรงนั้นละ
ซิมเบิ่งแซ่บบ่
มาเลยพี่น้องกินน้ำกันกินน้ำกันมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทาอันนี้คลิปนี้บ่ได้ลงทุนหลายลงทุนซื้อแต่เส้นเดี๋ยวจะมาว่า
บ่แซ่บ
คลิปนี้ระหว่างทายผู้อื่นกับเจ้าของช่องทายเจ้าของเนี่ยยอดวิวตัวใดมันจะขึ้นเนาะ
อืม
พี่น้องเนาะเป็นหยังคือบ่เบิ่งแหน่ถามแหน่เป็นหยังคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่งแหน่
ปวดเป็ด
ไปคอมเมนต์ช่องเบ้าเท่าอ่ะทำไมไม่ไปดูช่องหนูบ้างเลยมัน คอมเมนต์จังซี่แหม่
เนี่ย
แล้วเขาจะมาเบิ่งดอก
อืม
ไปเบิ่งช่องข่อยแหน่ว่าติ
เบิ่งช่องข่อยเนี่ยข่อยก็กินคือกัน
อืม อืมเคยก็กินด้วยกันว่าซั่นอันยอดวิวแต่ละเที่ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าค่าผงชูรสซื้อเบิด สองสามร้อย กินแต่ละเที่ยอันยอดวิวดีๆสิเรียนเชิญสัปเหร่อมากินซอยจุนำกันตอนนี้กินกากหมูไปก่อนยอดวิวบ่เป็นตาที่แตก
มันจืด
เดี๋ยวก็
ใส่น้ำมะนาวอีกจักหน่อย
อันก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บดอกกินให้มันแซ่บนะกิน
แซ่บจนซิเบิ่งเขาอะ
เทียบกับบันทิลาดดิ
อืม
อืมแซ่บกว่าสุราษฎร์
ดูนี่ต้องพิจารณาของเด้ก๋วยเตี๋ยวนี่กูสั่งนั่นน้ำซุปมันมาแซ่บกูเลยสั่งสั่งมาม่ามากินอย่างน้อยมันก็ได้ฟีลกินมาม่านะแม่ค้าบ่ลางคนติบ่ได้เว้าบ่ได้มึงอยากกินเองว่าซั่นน่ะได้ถามลูกค้าแม่นบ่แซ่บบ่ขาดหยังแหน่สิได้แบบปรับปรุง
น้ำเจียวเร็วใสๆ
อืมแล้วก็น้ำให้จริง
บ่บ่มีหอยความนัว
ว่ามันอันตักน้ำลวกเส้นแซ่น้ำซุปนี่แทนเฮาเหรอ เฮ็ดแซ่บนี่ เครื่องปรุงแม่กับประหยัดแม่นบ่ล่ะ
อืม
บางคนเฮ็ดบ่แซ่บบ่ได้ฮู้เด้แม่ค้าบางคนบ่ได้ฮู้เด้ อันนี้ก็เปลืองอันนี้ก็เปลืองเฮ็ดให้มันนัวให้มันแซ่บ
ก็เปิดเป็นสูตรเขาบอกใน YouTube ทุกมื้อ
อืม
บ่คันน้ำน้ำซุปนัวเขาก็บ่ได้ปรุงเนาะ
อืม
มันก็แซ่บอยู่แล้วเรา
อืม กาแฟคือกันเป็นหยังคือขายดีแล้วขายบ่ดีนี่ให้เว้าพื้นเด้อ
คนกิน
กินมาหลายร้านแล้วอีหลี
เป็นรสสาวนุ่นบ่ล่ะ
ขายดีขายได้แล้วก็ขายบ่ออก
ตัวกระเสือ
ไปขาย
โหระพาบ่ โหระพา
ขายยายจุกเด้ยายจุกสั่งเลย
นี่มันคือเข้มเป็นลังหมองลังหมองเลย
ก็ยังว่าปรุงบ่เข้า
กินได้คือเก่า
ทายเขาแนวอะ
อืม เนี่ย
ทายเขาแนวเขาสิ
โอ้คนบ่ดังลงท้ายดอก มันถ่ายให้สิกินเหตุสิเปิดแม่งสองช่องรวดเบิ่งนี่
มันย่านโตมากแล้วมันลุกบ่ทันเบิ่งบ่หันหนังลง
อืม
มันหนังอยู่จอ
เดี๋ยวเขาจะกินเขาจะกินแทนเจ้าของช่องเองพี่น้องเจ้าของช่องกินมันยังคนมาเบิ่ง นี่เลยจ้า นี่ก็ผักจ้า นี่เลยจ้า งานทางผม
เชื่อให้กินให้มันแซ่บบางเทื่อมันก็บ่แซ่บสิกินให้มันแซ่บมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่อืม แล้วคนมันบ่หิวสิกินให้มันคือจั่งมันหิวมันแซ่บมันก็บ่แม่น
กินไม่น้ำละแม่ง กี่ผูเปียก จังเลย
อืม
อ้วน
คนกินน้อยน้อยก็อิ่ม ถ้ากินกินได้บ่หลายแต่ว่าแต่ว่ากินดุแค่นั้นเลย
นี่อยู่กับเบ้าเหินค่ะเบ้าเหิน
อืม
อืม ไป
เบ้าเหินเด้ มันดังใน TikTok มาละ
กินบ่หลายแต่ว่ากินดุมันก็เลยอ้วน
โทรศัพท์นี่มัน
กินได้ไม่เยอะ
โทรศัพท์มาให้หน่อยเดี๋ยวไอ้พีทมันจะแหลน
แซ่บบ่
เข้าไป
โทรศัพท์มัน
บ่
อืม
ไม่อยากงานเลยครับ เอ้ยพอไปหาแล้วมานะพี่เอาเลย
เราเอง
ไม่ต้องมาอีกเลยนะ
มานั่งส่ายหัว
อืม
แต่ว่าหันไปแล้วมันจะดังคัตมาดีๆล่ะ
ขอบคุณสัปเหร่อที่เอิ้นมากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ค่ะ
นั่งอยู่
อะไรลงทุนเก่าเดี๋ยวเอิ่นไทยบาทเข้ามาเบิดเนี่ยพี่น้องเฮา บ่เบิดเลยเนี่ย
เปิดมาโหลดอันซื้อทุ่งออกมานำเบิดแล้ว <laughs> คักเบิด
อืม ถั่วงอกตลาดนัดพอดีตลาดนัดตั้ง
เข้าไปไหม เข้ากัน
เออเกิดโทรหาคุยป่ะ ไล่ไล่คุยนั่น
อืมชิมกากหมูสัปเหร่อเด้อพี่น้องแซ่บอยู่
กินจนสิเบิดเหรอจืด
เยียวเองนะ
จืดบ่แซ่บ
น้ำมันมันแตกใส่โปเปโปเป
แต่ว่ากากหมูสับเปลือแซ่บว่ะ
แซ่บ เข้มดี
แม่กากหมูขายเลย คือหมูแพง
อืม
โอ้ยมือเฮ็ดแซ่บกะแซ่บมือเฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่เป็นจะมันเป็นน้ำเอียงดอก
เป็นมันยัง ให้หมดที่จะมาหากินเองเนี่ยเอาเป็นครอบเป็นครัวได้ป่ะเนี่ย
จัก
สิมาส่งห่อเขาผัวไทยได้เดี๋ยวมันบ่รอดเดี๋ยวนี้
โอ้เขาไทยได้มือละหาหกพัน
ขัดวะ
ได้อยู่แต่มันได้เงินเขาจ่ายซุมือซุมือ
จะคนกระตาย
อันนี้ ปีหนึ่งสองปีจ่ายเทื่อหนึ่ง
เอาเดี๋ยวไพ่ทิปเขาน้ำผัวไปเล่นไฮโลฮัดเล่นไฮโลมันเก่ง ให้เฮ็ดมันแก่งไปเลย นั่นก็เชียร์ตำรวจเป็นขึ้นเป็นขึ้นนี่สิ
ใส่ว่าไล่มุ้ยอ๋อนี่ดิอันรูปหมูหน่อยเนี่ย
ที่นี่ก็ต้องเว้าเรื่องทำมาหากิน เป็นอาชีพหยัง งานหนาเดียวมันรอด
มันก็เหงาอะ ไปกินพอแห้งเลยสิกินบ่เบิดดิ
ไอ้กูบ่รับ อ่ะตายตายอย่าลูกอย่าลูกหนีอย่าลูกหนี ฮัลโหล อยู่ไส
เธอเอิ้นผู้สาวมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอากูอยู่โรงเรียน
อืม
สิสิเลิกยามใด
อ๋อ เลิกยามใดเลิกจักโมง
ใช้น้ำกระทะอันนะ
อืมน้อยหนึง
กินเรียบร้อยแล้วค่ะแซ่บพี่น้อง
เครื่องซ่อน
เอาให้หนุ่มเลยเนี่ย
ค่ะ ฮะ อีนุ่นใด มันไปหาอีนุ่นใด
ไปหาผู้บ่าว
รุ่นไหนเขาไปร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดตรงนั้น
เข้ามาแล้ว
กลับมาเร็ว
เขาไปแต่วันศุกร์พุ่น
อืม
แซ่บบ่กากหมู รีวิวกากหมูสาวมด
เดี๋ยวจะแพ็คขายแล้วนะ
ซื้อแล้วอมไว้สามวัน เคี้ยวไม่ได้นะคะฟันหัก
บ่ลังเทียเฮ็ดกับบ่กรอบจังซี่เด้ ลังเทียเฮ็ดกินกับบ่ได้ไหม้ทิ่มซื่อ
ใครซื้อไปแล้วต้องเป็นโรคไต <laughs>
ไตวายเฉียบพลัน
เพราะว่ามันเค็มมาก
มันก็เฮ็ดบ่แซ่บมันก็เฮ็ดแซ่บมา
ไปตารีวิวเดี๋ยวบอกว่า <laughs> กินซื้อไปแล้วคนกินต้องเป็นโรคไต
บ่เข้มเลย
อะไรนะพี่ใน ติ๊กต็อก ที่มันชอบเล่นกันอ่ะ
อ่ะ
อร่อยจริงทิ้งพินัยกรรม
<laughs> สงสัยจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไปเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า